ในส่วนตัวผมเองนะถ้าผมเป็นทนายของคุณสมรักเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณสมรักรับสารภาพ แล้วก็แถลงต่อศาลขอความเมตตาเยียวยาผู้เสียหาย ซึ่งผมเชื่อว่าศาลจะให้ความเมตตากับคุณสมรักพอสมควร หากผมเป็นศาลผมเชื่อว่าศาลจะให้ความเมตตาเพราะคุณสมรักเป็นบุคคลที่ สร้างคุณงามความดีและคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ ประกอบกับความผิดครั้งนี้เป็นครั้งแรก ศาลอาจจะ ให้โอกาส ประกอบคุณงามความดีช่วยเหลือสังคมต่อไปมีโอกาสมากกว่าที่จะสู้คดีครับ
แล้วถ้าหากว่าสู้คดีอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง50-50หรือว่าจะโดน100%เลยหรือว่าจะแพ้จะ ชนะจะยังไงบ้างค่ะ
คือตอนเนี้ย ถ้าเอาตามข้อกฎหมายก่อนเนี่ยคุณสมรักเสียเปรียบอยู่ เพราะว่าการที่พาผู้เยาว์ไปอายุไม่ถึง18ปีเนี่ยไม่ว่าผู้เยาว์นั้นจะยินยอมหรือไม่ยอมจะเต็มใจไปด้วยหรือไม่เต็มใจไปด้วย ไม่ว่าทางไหนก็แล้วแต่ คุณสมรักผิดหมดยอมก็ผิดเด็กยอมก็ผิดเด็กไม่ยอมก็ผิด ข่มขืนก็ผิดไม่ข่มขืนก็ผิดยอมพับยอมไปก็ผิดเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะบอกว่า ต่อสู้ว่าเด็กยินยอมอ่ะสู้ไม่ได้เลย
อืม
แต่คุณสมรักจะสู้ได้ประเด็นเดียวว่า
และ
ไม่รู้ว่าผู้หญิงอายุ10ต่ำกว่า18ปีทีนี้ไอ้ข้อต่อสู้ตรงนี้ มันอ้างลอยๆไม่ได้ครับ มันอ้างลอยๆไม่ได้มันต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าคุณสมรัก ไม่รู้จริงๆ หรือเชื่อว่าอายุเกิน20ปีจริงๆเช่น ตามที่คุณสมรักเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า สถานบันเทิงตรงนี้ มันมีผู้หญิง ที่เข้ามาเที่ยวได้ต้องอายุเกิน20ปีซึ่งก็เชื่อว่า คุณสมรัก น้องผู้หญิงคนนี้ควรจะเกิน20ปีเชื่อโดยสุจริตใจ ถ้าหากคุณสมรักต่อสู้แบบนี้ แล้วศาลเชื่อว่าคุณสมรักไม่รู้จริงๆ และสำคัญผิดเข้าใจว่า เด็กคนนี้อายุเกิน18ปีเพราะสถานบันเทิงตรงนี้รับเฉพาะ ผู้ที่บรรลุนิติภาวะ20ปีไปแล้ว และศาลเชื่ออันนี้คุณสมรักไม่ติดคุกเลยยกฟ้องแต่ข้ออ้างเหล่านี้มันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเสมอไป คือจำเลยมันจะพูดยังไงก็ได้จะพิสูจน์ยังไงก็แล้วแต่ แต่ ถ้าข้อจริงมันปรากฏมากกว่านั้นเช่น บางคดีนะ ศาลเคยวินิจฉัยว่า จำเลยเนี่ย อายุ40กว่าปี50กว่าปีมีลูกมีครอบครัวมาแล้วย่อมสามารถที่จะ ดูออกว่าเด็ก คนนี้ อายุควรจะประมาณเท่าไหร่หรือตรวจสอบอย่างละเอียดมากกว่านี้ นะครับ รวมทั้ง ถ้าเป็นข้อเท็จจริงว่าเด็กบอกคุณสมรักษ์ไปแล้วว่า เฮ้ยอายุแค่17ปีเองแต่คุณสมรักษ์ไม่เชื่ออันเนี้ยก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ 50-50 แต่โอกาสที่คุณสมรักษ์จะแก้ตัวข้อหักล้างข้อสันนิษฐานกฎหมายซึ่งเป็นโทษ กับคุณสมรักษ์เนี่ยยากแต่มีโอกาสเดียวคือทำยังไงให้ศาลเชื่อว่าคุณสมรักษ์ไม่รู้อายุ18ปี ไม่ถึง18ปีจริงนอกนั้นคุณสมรักษ์ไม่มีทางพิสูจน์เลยครับพิสูจน์ได้ช่องทางเดียวว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงอายุน้อยซึ่งไม่รู้ตรงนี้พูดอะไรไม่ได้ ต้องนำมาแสดงหลักฐานให้ศาลเห็น และฝ่ายโจทก์เขาก็น่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอว่าคุณสมรักษ์รู้ ว่าเด็กอายุเกิน ไม่เกิน18ปีนะครับ
แล้ว ในส่วนของ ที่บอกว่า ไม่รู้การต่อสู้ว่าไม่รู้ ว่าอายุ 17 ปีตรงนี้เนี่ยค่ะการพิสูจน์ของคุณสมรักษ์เองเนี่ยเขาจะต้องใช้หลักฐานอะไรยังไงจะต้องยืนยันยังไงที่จะมีน้ำหนักเพื่อให้ศาลเชื่อได้
ข้อต่อสู้ของจำเลยในประเด็นนี้ส่วนใหญ่ใช้หลักการคล้ายๆกันคือไม่รู้องค์ประกอบข้อเท็จจริง เพราะพฤติการ มันเชื่อให้ได้ทำให้เชื่อได้ว่า ผู้หญิง น่าจะอายุเกิน18ปีเช่น สถานบันเทิง เขาต้อนรับเฉพาะ บุคคลที่อายุ20ปีขึ้นไป ก็ทำให้เชื่อว่าคนที่อายุไม่ถึง20ปีไม่น่าจะเข้ามา หรือ บางสถานการณ์เช่น สถานบันเทิงร้านอาหารเขารับเด็กเสิร์ฟที่มีอายุเกิน20ปี แล้วคนนี้ก็มาประกอบอาชีพเป็นเด็กเสิร์ฟทำให้เชื่อได้ว่าน่าจะเกิน20ปี หรือบางคนก็ รูปร่างหน้าตา โตหรือว่า ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุ17ปี18ปีแบบนี้ หรือการแต่งกายคำพูดแบบนี้ทำให้เชื่ออย่างนั้น ซึ่งตรงนี้ คุณสมรักษ์ก็ต้องมาพิสูจน์ว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นทั้งที่ดูกันแค่แป๊บเดียวเอง ทำไมถึงคิดว่าเขาอายุเกิน20ปีทั้งที่ไม่รู้จักเขาเลยทำไมต้องสันนิษฐานอย่างนั้นประมาณนี้นะครับ
แล้วอย่างในประเด็นเรื่องของสารคัดหลั่งที่ตอนนี้พบว่ามีบนตัวของสาว17แต่ว่ายังไม่รู้ว่าคืออะไรตรงนี้ค่ะเพราะว่าผลมันยังไม่ออกถ้าสมมุติว่าผลตรวจตรงนี้ไปเจอ คิดว่าการต่อสู้ของคุณสมรักเนี่ยจะรอดไหมคะ
มันไม่ได้เกี่ยวเลยครับผมเมื่อกี้ก็คุยแล้วกฎหมายไม่ได้บอกว่าผู้หญิงจะยอมหรือไม่ยอมจะมีการสารคัดหลั่งหรือไม่คัดหลั่งแค่พาไปโรงแรมก็เรียกว่าพาไปเพื่อการอนาจารแล้ว มันผิดตั้งแต่พาไปแล้วไปแล้วจะได้ทำไม่ได้ทำอีกเรื่องนึงไปแล้วจะมีการลวนลามไม่ลวนลามอีกเรื่องนึงหรือมีความ หรือสามารถมีการล่วงละเมิดทางเพศได้หรือไม่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น ทันทีที่พาเขาไปสถานที่โรงแรมเนี่ยเรียกว่าเจตนาไปเพื่อการอนาจารผิดตั้งแต่พาไปแล้วเพราะฉะนั้นไอ้มีสารคัดหลั่งไม่มีสารคัดหลั่งผู้หญิงยอมหรือไม่ยอมเนี่ยแบบเนี้ย คุณสมรักษ์กำลังหลงประเด็นถ้าไปสู้ว่าผู้หญิงยอมผู้หญิงมีสารคัดหลั่งผู้หญิงเต็มใจ โอ้ติดคุกถ้าสู้แบบนั้น
แล้วอย่างกรณีของเพื่อนสาว17ที่ออกมาพูดว่ามีการพยายามชวนสาว17เนี่ยกลับแล้วแต่ว่าเจ้าตัวมีการชักสีหน้าใส่แล้วไปแล้วก็ ไปกับคุณสมรักเลยโดยที่เพื่อนก็ยังงงอยู่ตรงเนี้ยค่ะมันจะเป็นข้อต่อสู้ให้กับคุณสมรักได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการพลากไปไหมคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่า บอกว่าเด็กเต็มใจไปมันก็ผิดไง ถ้าเด็กไปนั่งกับคุณสมรักแล้วบอกว่าเพื่อนมาชวนกลับแล้วไม่กลับชักสีหน้าไม่พอใจแถมยังไปคุณสมรักแล้วมันผิดไหม ก็ผิดอยู่ดี เพราะกฎหมายบอกว่าพรากผู้เยาว์หรือพาไปเพื่อการอนาจารเนี่ย
อืม
ไม่ว่าเด็กนั้นจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจมันก็ผิดไงครับ เพราะฉะนั้น คือตอนนี้กฎหมายมันคุ้มครองเด็กว่าถ้าเด็กอายุไม่เกิน18ปีผู้ชายพาไปหรือผู้หญิงพาไปก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อการอนาจาร หมายความว่าพาไปในทางที่ไม่สมควรเช่นพาไปโรงแรมเนี่ยเขาเรียกมีเจตนาเพื่อการอนาจารอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าพาไปโรงพยาบาลพาไปกินข้าวมันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะ พาไปโรงแรมเนี่ย กฎหมายไม่ว่าเด็กนั้นจะเต็มใจ ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ผิดทั้งนั้น ถ้าอายุเกิน15แต่ไม่เกิน18ยินยอมก็โทษน้อยหน่อย
อืม
ถ้าไม่ยอมก็โทษสูงแค่นั้นเอง
อืม นี่แล้ว
คำประเด็นที่บอกคุณสมรักษ์จะพยายามยืนยันว่าเด็กเต็มใจไปด้วยเด็กมานั่งกินด้วยตั้งนานเด็กเพื่อนมาชวนกลับแล้วก็ไม่กลับแล้วก็ไปกับคุณสมรักษ์ก็ไม่พ้น ครับก็ยังเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่ดี